เต็มโล อันนี้บ่เต็มโล
บ่เลย
<laughs> สาวลอย โอ้ย มันตั้งรูมันอันนั้นล่ะแม่
กันน่ะลาว
เอ้ย เห็ดเผาะก็ยังมีอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แม่ค้าบอกว่ามันกะเฮ็ดได้ล่ะเนาะ เห็ดเก็บมานานแล้ว มันกะมีแก่แหน่ มีอ่อนแหน่ มันคละเคล้ากันไปนั่นล่ะจ้า อยู่ตลาดนัดชานุมานนะคะ ตลาดนัดไทยลาวชานุมานจ้ะพี่น้อง ขออภัยเด้อ สำหรับผู้ที่อยากจะฟังเสียงสดๆ ของแม่ค้า มันมีเสียงเพลงจ้า ขออนุญาตปิดเสียงเด้อค่ะ มาย่างเลาะตลาดคือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า ของขายหลายอย่างซะเหลือเกินจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่ามันแดดเนาะจ้า เพิ่นก็คือบางคนก็มีคันฮ่มกาง บางคนก็บ่มีจ้า นี่ล่ะค่ะ มีครบเบิดทุกอย่างแต่ของถูกนะคะพี่น้อง ของราคาบ่แพง ราคาเป็นกันเองจ้ะ ตรงนี้มาสะดุดอยู่นี่ อ้า เพิ่นจึงเบิ่งหยัง โอ้ แท้ๆ เบิ่งหมากจ้า หาหมากเคี้ยวเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่จ้า พี่น้องจ้า คนก็เลือกซื้อเลือกหากันค่ะ แต่ว่าแดด แดด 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 <laughs> แดดก็พอ